สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวลำโพงนะครับ ซื้อมาในราคา 250 บาทนะครับ นี่เขาก็จะเลือกสีให้นะครับนี่เลือกสี
เขาเลือกให้อะ เราเลือกเอง
เราเลือกเองว่าเราจะเอาสีไหน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตุ่มปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูข้างในนี่ของเราก็จะเป็นสีนี้
สีอะไร สีส้ม
สีชม พูสีส้ม
สีส้ม
ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ข้างบนก็จะเป็นตุ่ม แบบว่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเบส โคตรแน่นเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตุ่มปิด เปิดนะครับ เอาไปฟังเสียงกันเลย ไปกันเลย
เอ๋ยเคยของเจ้าจนเขาไม่มาถึงตาเอ๋ยเคยของหนึ่งจนเขาปลานาเลว ยามาเสียเวลาบอกกลับคืนตา มันแล้วละของฟรี